สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่องคนชอบดาบวันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 เลยนะครับ ผมให้ชื่อ EP นี้ว่ากริชแดนใต้ ครับ วันนี้ก็อยาก นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกริชครับเป็นกริชเป็นสัตอาวุธ ของทางภาคใต้นะครับ เจอครั้งแรกในประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ลามเข้ามาในคาบสมุทรมาลายู แล้วก็มาทางใต้ของประเทศไทยนะครับเนี่ยจะพบเจอมากในโซนของภาคใต้นะครับ กริชมีหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ มีทั้งใบตรงและใบหยัก พวกวัสดุที่ใช้ทำเป็นฝักเป็นดาบก็ต่างครับ บางอันก็เป็นพวกไม้มงคล เป็นงาช้าง เป็นกัลปังหา หรือไม่ก็แบบ ค้ำเงินค้ำทอง ค้ำพวกพลอยอะไรพวกนี้อันนี้แล้วแต่ฐานะของผู้ครอบครองของเจ้าของนะครับ กริช เป็นทั้งอาวุธ แล้วก็ วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังนะครับ หรือเครื่องบ่งบอกฐานะของคนคนนั้นนะครับ บางคนก็ใช้บูชาเป็น ดาบเป็นมีดครู ดาบครู ใช้เดินทางค้าขายหรือเอาไว้บ้านเรือนป้องกันพยานอันตรายต่างๆ ที่จะเข้ามานะครับ และกริชในประเทศไทยเราจะแบ่งเป็นสองช่างใหญ่ๆนะครับ คือสกุลช่างปัตตานี และก็สกุลช่างสงขลา ที่เราพบกันนะครับมาดูกริชเล่มนี้ของผมครับภายนอกจะเป็นไม้แต่ผมไม่รู้นะเป็นไม้ชนิดอะไร ด้ามกับฝักเนี่ยจะทำขึ้นมาใหม่ครับ เป็นด้ามจะเป็นรูปหัวนกพังกะนะครับ หัวนกพังกะคือเป็นนกประจำท้องถิ่นจังหวัดปัตตานีในประเทศไทย แล้วก็ด้ามอาจจะมีหลายรูปแบบนะอาจจะเป็นรูป เทพของศาสนาอินดูหรือ หน้าลูกไก่ อันนี้เพื่อนๆต้องหาข้อมูลหารูปดูเพราะที่ผมไม่ได้มีรูปอะไรให้ดูนะครับ ดูใบกริชกันนะครับ ใบกริชก็จะเป็นประมาณนี้จะเป็น ใบจะเป็นใบเก่าครับ ใบเก่าเหล็กลาย เดี๋ยวท้ายคลิปจะขึ้นรูปให้ดูชัดๆเหมือนเดิมนะครับ พอดีผมล้างได้มาครั้งแรกนี่แบบ สนิมจับเคลอะเลยครับ แล้วผมก็เลยใช้มะนาวล้างแล้วก็ชโลมน้ำมันไว้กันสนิมก็เลยแบบ อาจจะดูยากหน่อยแววๆหน่อยครับ กริชเล่มนี้เป็นกริช5ขยักนะครับวิธีการนับกริชคือนับโค้งในหรือโค้งนอกโค้งในก็คือนี่ครับส่วนวาล์วข้างใน ถ้าโค้งนอกก็ส่วนที่มันโค้ง การ5ขยักคือนับ1 2 3 4 5คือถ้านับโค้งในก็นับตั้งแต่ต้นถึงปลายหรือนับโค้งนอกก็ถึงจากต้นก็ถึงปลายเหมือนกันครับ1 2 3 4 5เนี่ยลงเลข5ครับวันนี้ถือเป็นมงคลครับเลขครูบาอาจารย์ ตัวนี้ก็ทำจากทองเหลืองนะครับ ตัวคอรัดเนี่ยครับกริชใบนี้จากที่ผมดู ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางสกุลช่างปัตตานีนะครับ เพราะว่าดูโกงหรือหัวจิ้งจก ศิลป์เขาตรงเนี้ยครับ น่าจะเป็นทรงบันไดสาระ ถ้าออกเสียงผิด หรือ ไม่เหมือนกับที่เขาพูดกันต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษาครับเรามาวัดความยาวมันดูบ้างนะครับความยาวมันเท่าไหร่ ใบกริชมีความยาวอยู่ที่ 8 นิ้วครับผม ฐานกว้างสุด อยู่ที่ ไม่ถึงนิ้วครึ่งครับ เล็กเรียวมากๆนะครับ เล่มนี้ผมก็ตั้งบูชาไว้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมได้มาจาก พัทลุงสอบถามเจ้าของเก่าเขามาเขาว่ากริชเล่มนี้ใบกริชเป็นใบกริชเก่าเป็นเหล็กลายของหมอแขกทางใต้จะเรียกสั้นๆว่าหมอแขกแต่ถ้าทางภาคกลางเนี่ยจะเรียกว่าหมออิสลามหมออิสลามก็เหมือนหมอยาหมอบ้านหรือหมอธรรมหมอที่ว่ามีวิชาคมอะไรแบบนี้ทางใต้จะเรียกว่าหมอแขกสั้นๆเป็นหมอทางศาสนาอิสลามครับ เขาก็ได้ไปซื้อจากหมอแขกมาผมเห็นว่ามันสวยลายมันเป็นลายคล้ายๆแบบ พวกเหล็กตีทบแบบเนี้ยผมเลยชอบเลยขอซื้อพี่เขามาครับ ครับผมตอนแรกพี่ก็ได้มาแต่ใบเขาเลยไปจ้างช่างทำฝักกับด้ามขึ้นมาใหม่แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไม้อะไรนะครับฝักกับด้ามที่ใช้ในการทำจะพบเยอะมากนะครับกริชทางภาคใต้จะนิยมกันมากนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางเลยสมัยนี้นี่ถือเป็นเครื่องรางเลยครับเพราะว่ามีบางเล่มก็มีอายุแบบหลากหลายร้อยปีมากๆครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะ ทำรูปพร้อมมีคำบรรยายรายละเอียดเหมือนเดิมให้เพื่อนๆ เข้าไปรออ่านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับเดี๋ยวรอดู คลิปต่อไป EP 5 นะครับน่าจะมีดาบเข้ามาใหม่เล่มนะครับเป็นดาบเมืองแต่มีความเก่าประมาณ90ถึงไม่ต่ำจาก90 ปีครับเล่มนี้ใบผ่านสงครามมาเยอะมากเดี๋ยวรอให้ดาบมาถึงแล้วผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วันนี้ถ้าผมพูดเรื่องกริชผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผม ก็ไม่มีความรู้อะไรมากมายทำคลิปออกมาเพื่อความชอบครับหรือเป็น หาเพื่อนที่ชอบด้วยกันนะครับเผื่อใครแบบเริ่มสนใจสัตตาวุธอะไรแบบนี้ดูเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ